สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่อง Jack WineNight Gamer ด้วยนะครับ เราก็อยู่กับเก็บ Legendary Game of Hero นะครับ ผมเปิดไปสี่ tier นะอีเวนต์เนี้ย แต่ก็เกลือครับ ได้เกลือมาเต็ม <coughs> เต็มน้ำทะเลเลยนะครับ ซึ่งเสียจิตเสียใจมากๆเลยแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ล่าสุดนะครับ ทางด้านของ Unforgotten นะครับ Disarray นะครับ อีเวนต์นี้เนี่ย อ่า Disarray นะครับ เป็นอีเวนต์น้ำนะครับ ซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกนะ Immortal Killer นะครับ เราพาไปชมอีเวนต์กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อีเวนต์นี้นะครับ จะใช้การตีแบบกล่องเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของพวกการ์ดใน deck กันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ผมยังไม่ได้มีโอกาสมาตีนะครับทางด้านของ deck รอบนี้นะครับ จะเป็น deck ที่เอาไว้ buff เหมือน buff แดงที่เราเล่นรอบที่แล้วได้นะครับ เพราะมันเป็น Immortal Killer นะครับ Ninma Lady of the Heaven นะครับ <coughs> ตัวพัทตัว Support นะครับ Battle Skill นะครับ Final Empowerment นะครับ จะเพิ่มเลือดให้เรา หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับ Passive เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีจะ Create Gem ให้เราทุกครั้งที่เราตีเลย หกเม็ด หกเม็ด เป็น gem เปล่าๆนะครับ ต้องขออภัยนะผมไม่ได้พูดนานนะครับ ก็เลย <coughs> อาจตัดติดติดขัดๆและผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ มันเพิ่งมาติดเน็ตให้ผม <laughs> ตอนนี้ผมมีเน็ตอัพแล้ว สบายใจขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง เอ็ม ซี และ ยู อาร์ ครับ Omega Mother Goddess นะครับ พระแม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ทางด้านของ skill นะครับ คุสเนี่ย จะสร้างสถานะ อ่า immune หรือว่าสถานะปกป้องให้เราหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะ dispel ให้เราทุกตัว skill เหมือนกับ deck ม่วงเลยครับ deck ที่เราใช้ตีกิลครับ passive นะครับ จะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีเนี่ย จะ create gem ให้เราเนี่ย ไอ วี ให้เราเนี่ย หนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็จะเพิ่มต่อ หนึ่งร้อย Immortal Killer Intensity นะครับ เฮ้ย skill รูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบเก่าเลยนี่ น่าได้ น่าจัดมากๆเลยนะ แต่ผมเปิดไม่ได้นะครับ ทางด้านของ Madak นะครับ Trendolus Storm นะครับ สกิล Immortal Killer นะครับ ก็อ๋อ Serpent Strike นะครับ Create นะครับ หก Power Gem ไอ วี ให้เรานะครับ Passive นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มี gem ธาตุน้ำอ่ะ Water Gem อ่ะ มากกว่า สิบห้า เม็ดขึ้นไปอยู่ในกระดาน จะ Create gem ไอ วี ให้เราอีก สี่ เม็ด cooldown เพียงแค่ turn เดียว หุยดีมากๆเลยอ่ะ deck เนี้ย deck นี้น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ ถ้าใครมีเนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้นะ ผมเปิดไม่ได้มันมาเลยสักตัว เดี๋ยวค่อยมาแลกตอนหลังนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามี deck อะไรดีๆมั่งนะครับ แล้วก็ Passion นะครับ Sumerian Passion นะครับ ก็ skill รวมกันครับ ก็สร้าง gem แล้วก็เพิ่ม passive นะครับ มี passive สองอย่างให้เป็น เอ็ม ซี กับ ยู อาร์ รวมกันนะครับ skill รอบนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะ สร้าง gem ไอ วี เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ถือว่ายอดยิ่งกระเทียมดำมากๆนะครับ อ่า deck ที่ผมใช้ตีชั่วชั่วชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีจัด deck ไว้ตีนะครับ อันนี้ผมใช้ deck นี้นะครับ ที่ไว้ตีชั่วคราวนะ deck Water Sea Event นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ตัว Main Hero จาก tier สี่มานะครับ นี่ครับ Main Hero นะครับ ความ Create Gem ไอ วี ให้เรา สี่ เม็ดหูแล้วก็เมื่อไหร่ที่มี gem อยู่ในกระดาน สิบห้า เม็ดขึ้นไปจะ Create Gem สี่ เม็ดที่เป็น สอง ไอ นี่ตัว Main Hero นะครับ สร้าง gem ดีมากๆเลยนะ สี่ เม็ดเลยนะครับ แล้วก็มี passive ที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ แจ่มแมวแววสวับมากเลยผมบอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะ อันนี้ผม ผมรอร้านค้าร้านค้าหนึ่งเปิดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้าเล่นเลยวันนี้นะครับ ผมแวะดูก่อน ผมว่าจะแลกมันนะครับ ร้านค้าทางด้านของนี่ครับ Proving Ground นะครับ น่าจะเปิดแล้วนะครับ อ๋อ เปิดแล้วด้วย เอ้ย ผมไม่รู้ว่าแลก กดแลกไปแล้วเหรียญมันจะไม่อยู่กับ turn ไอ้ในรอบหน้า โอ้โห ผมเสียเหรียญไปฟรีหมื่นนึงเลยเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้กดแลก อ๋อนี่ไง มันเพิ่มการ์ดเข้ามาแล้วครับ เนี่ยมันเพิ่มการ์ดขึ้น เพิ่มขึ้น มีการ์ดใหม่การ์ดใหม่ๆ deck รูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โห ผมเสียเหรียญฟรีๆเหรียญนึงเลยอ่ะ ผมไม่รู้ เสียไปหมื่นนึงฟรีๆเลยอ่ะ โอ้โห อะไรวะ ผมคิดว่ามันเก็บเหรียญไว้ได้แล้วแลกรอบหน้าก็ได้อะไรเงี้ย พลาดเลยอ่ะ โอ้โห ปวดหัวเลย อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม คือทุกคนจะได้เห็นคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำ ผสมผสาน deck เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งรอบนี้มันเป็น Immortal Killer ก็สามารถทำได้นะครับ ผมอยากได้ตัวที่สร้าง gem ให้เราเยอะๆอ่ะ ตัวนี้จะ clean buff แล้วก็เมื่อไหร่ที่ตีเนี่ย จะ create gem อ่ะ สี่เม็ดแล้วก็ สอง gem ไอ วี นะครับ ผมคิดว่าใส่ตัว support มาน่าจะดีนะครับ ความจริงอะผมอยากได้ตัวที่สร้าง gem ให้มันเยอะมากๆอะตัวนี้สร้าง gem เยอะไหม ห้า ไอ วี นะครับ โอเค เราจะลองตีกันดูนะครับ คือมันสามารถใช้ได้นะ สักครู่นะครับ ถ้ามีไอ้เมื่อกี้จอเข้ามาผมพอดีผมอัดในคอมนะรอบเนี้ยมาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับ เล่นแบบรูปแบบสองสีเหมือนเดิมนะครับ ก็ความสามารถของทั้งสองสีเนี่ยก็จะประสานกัน อุ๊ยตายเลยอ๋อไม่ได้นั่นด้วย ไม่ได้แต้มด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ ผมลืมไปว่า กล่องมันยังไม่เรียกต่ำๆอยู่มา เดี๋ยวเราไปลองใหม่ไม่แน่ใจว่ากับครูเศษจะใช้งานได้หรือเปล่าเอ้า มามาผิดเด็ก อ่ะ สักครู่นะ อ่ะ ผมลองเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาตีตัวนี้ดู อ่า ดอกเดียวน่าจะได้อยู่นะครับ เทสดูแล้วกันอืม อ้าว มี skill fear อีก โคตรน่า โคตรน่าเกลียดเลย skill รอบนี้มันมี fear ด้วยโคตรน่าเบื่อผมบอกเลย ผมเกลียด fear ที่สุดแล้วในเหล่า skill นะครับ ทั้งหมดอะเกลียด fear ที่สุด อ่า counter skill ไม่มีด้วย โอ้ยไม่มีธาตุน้ำที่กัน fear เลยครับ ยอดเยี่ยมจัดโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลอง take นะใช้ deck ผสมได้นะครับสองการ์ดม่วงเนี่ยมาผสมได้เหมือนเดิม แล้วก็ deck อีเวนต์รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่า มันดีนะครับ ใครที่สามารถแลกได้เนี่ยก็แลกกันไว้ใช้ได้นะครับ deck ดีมากจริงๆนะครับสร้างเกมได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็เป็นรูปธรรมนะครับ ผสมกับ deck สองอันนั้นเมื่อกี้หลัก P ได้แน่นอนนะครับโอเคก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ไม่ค่อยสบายด้วย นี่ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ